สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดานี่อีก ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ในตอนของวันนี้เราจะมาพูดถึงการประกาศของ เอ็น ดับเบิลยู ที ของ Miss Grand International ที่ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์ Miss Universe Thailand การประกาศนี้ถูกเผยแพร่ออนไลน์ก่อน และหลังจากนั้นไม่นานก็มีงานแถลงข่าวใหญ่ตามมา ดังนั้นก่อนอื่นฉันจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นให้ภาพรวมกับคุณแล้ว เราจะมาพูดคุยกัน และฉันจะแชร์ความคิดของฉัน ประมาณว่า ความประทับใจของฉันต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนอื่นฉันอยากจะบอกว่าไม่แปลกใจเลยกับการเปิดตัวด้วยนักเต้นในว่าเป็นแฟนตัวยงของนักร้อง และนักเต้น และผู้ถือครองตำแหน่งที่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่าง นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังได้จาก ดับเบิลยู ที คือความบันเทิงมากมายในโชว์ของเขา และถ้าคุณดูดีๆ องค์กรของเขายังไม่ถึง ยี่สิบ ปีเลย และเราได้เห็นจริงๆ ฉันคิดว่ามีการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในด้านการผลิตสำหรับ Miss Grand International และมีความบันเทิงมากมาย ซึ่งเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่าหลายคนชอบดู Miss Grand International แม้ว่ามันจะไม่ใช่ Miss Universe ก็ตาม ฉันคิดว่าพวกเขาทุกคนมีที่ของตัวเอง หลังจากการเปิดตัวอย่างรวดเร็วนี้ณวัฒน์ก็ได้กล่าวบางคำ ตอนนี้ทั้งหมดนี้เป็นภาษาไทย และ Google ไม่ค่อยดีในการแปล แต่ฉันสามารถจับใจความบางอย่างที่ฉันคิดว่าน่าสนใจหรือสำคัญที่เขาแชร์ได้ ดังนั้นเขากล่าวว่าหลายคนอาจมีความรู้สึกเกี่ยวกับบริบทที่จะเกิดขึ้นสำหรับ Miss Universe Thailand ที่ฉันกำลังขับเคลื่อน และบรรลุคุณค่าของผู้หญิง รวมถึงคุณค่าทางธุรกิจสูงสุด เพื่อเป็นแบบอย่างสำหรับ แพลตฟอร์มการประกวด ความงาม ดังนั้นแพลตฟอร์มการประกวดความงามคือสิ่งที่แอนพูดถึง เราจะกลับมาพูดถึงทั้งหมดนี้อีกครั้ง เขายังคงกล่าวว่าประเทศไทยในปีนี้จะยังคงมุ่งมั่นในการค้นหาผู้หญิงที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ แต่ไม่ใช่แค่ภาพสวยเดินสวยถ่ายรูปสวยเท่านั้น พวกเธอต้องมีจิตวิญญาณที่แท้จริง ในส่วนนี้ ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับการแปล ว่าจะเป็นการมีเอกลักษณ์ที่เพรียวบาง ฉันรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง และสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง และองค์กร Miss Universe Thailand และ Miss Universe ดังนั้นบริบทจึงไม่แตกต่างกันมากนัก พื้นฐาน เรายังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือเราจะต้องก้าวเข้าสู่ยุคที่ เราจะต้องแข่งขันในธุรกิจ สังคม ในแง่บวกมากมาย เพราะเงินจากเครือข่ายสังคม และธุรกิจการค้าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับทุกองค์กรในโลกนี้ และวันนี้ใครที่มาเป็นตัวแทนพูดในนามขององค์กร Miss Universe Thailand สามารถบอกได้เต็มปากว่า มันไม่ง่ายที่จะสรุปในวันนี้ คุณสามารถบอกได้ว่า Google กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก และการยืนอยู่บนเวทีนี้ สิ่งสำคัญคือเราต้องทำงานควบคู่ไปกับองค์กร Miss Universe และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คนนี้เป็นคนฉันเชื่อว่าเขากำลังพูดถึงผู้ถือครองตำแหน่งใหม่ที่เปิดกว้างที่จะเป็นคนที่สามารถเข้าใจได้ ในบริบทของการประกวดนางงาม เธอต้องมีทักษะหลายด้าน ในหลายจุด ซึ่งจะเป็นทักษะที่โดดเด่น แล้วหลังจากนี้ แอนก็มีข้อสังเกตบางอย่าง และมันเป็นวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้า ในวิดีโอนี้ มันเป็นการประกาศทั่วไปใช่ไหม เหมือนกับว่านี่กำลังเกิดขึ้นยินดีกับนวัด สิ่งที่น่าสนใจคือแอนได้กล่าว และระบุว่า Miss Grand International เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดังนั้น ให้จดจำไว้นะ เราจะกลับมาพูดถึงทุกอย่างอีกครั้ง แล้วแอนก็ปรากฏตัวบนเวทีและกล่าวสุนทรพจน์สด และจากที่ฉันสามารถบอกได้จาก Google ซึ่งอีกครั้งไม่ได้ดีมากจากที่ฉันเข้าใจจากนั้นมันฟังดูเหมือนว่าแอนแค่กล่าวถึงเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนี้ มีการอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ยาวนาน เจ็ดสิบสี่ ปีขององค์กร Miss Universe เธอได้กล่าวชมเชย เอ็น ดับเบิลยู เอ ที บ้าง เกี่ยวกับประสบการณ์และทักษะการเป็นผู้นำของเขา และจากนั้นก็พูดถึงว่า Miss Universe จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในปีนี้ คุณรู้ไหมคนไทยตื่นเต้น และนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทย ที่จะสามารถแสดงทักษะของพวกเขาให้โลกเห็น แสดงความสามารถและผูกพันความเป็นเลิศกับโลก จากนั้นผู้เข้าประกวดก็ถูกนำเสนอ และจริง ๆ แล้ว ฉันจะอุทิศตอนแยกต่างหากให้กับผู้เข้าประกวดของเรา เพราะฉันรู้สึกว่าพวกเขาสมควรได้รับช่วงเวลาของพวกเขาในการพูดถึงเรื่องนั้น ดังนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปในภายหลัง ตอนนี้ฉันอยากจะให้ความเห็นโดยรวมเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ฉันรู้สึกว่ามันสำคัญที่จะพูดถึงประวัติศาสตร์เล็กน้อย ดังนั้น ก่อนที่แอนจะสามารถซื้อองค์กร Miss Universe จาก เอ็ม จี ได้ ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดว่า ดับเบิลยู ที กำลังจะซื้อ Miss Universe ตอนนี้ฉันไม่สามารถยืนยันได้ว่า เอ็น ดับเบิลยู ที เคยยื่นประมูล หรือไม่แต่มีข่าวลือเหล่านั้น และหลายครั้งก็มีความจริงเล็กน้อยในข่าวลือเหล่านั้น ดังนั้น เมื่อรู้และจำได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจใหญ่สำหรับฉันที่จะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น ตอนนี้ฉันอยากจะพูดถึงข้อเสีย และความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่ผู้คนพูดถึงกันทางออนไลน์ มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างพิเศษ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน และฉันจะอธิบาย สิ่งที่พิเศษคือในทางเทคนิค Miss Grand International เป็นคู่แข่งของ Miss Universe ใช่ไหม เป็นการประกวดระดับนานาชาติใหญ่ แต่สิ่งที่ไม่พิเศษคือ เอ็ม จี เอ เองเป็นบริษัทผลิต ดังนั้นจึงมีส่วนของ เอ็ม จี เอ ในแง่ของการผลิต ที่ผลิต Miss Grand International และผลิต Miss Grand International ประเทศไทย เหมือนกับว่า พวกเขาเป็นสองสิ่งที่แยกจากกันในทางหนึ่ง ดังนั้นเมื่อคุณเห็น เอ็ม จี ไอ ในบริบทนี้ มันไม่ได้หมายถึง Miss Grand International ผู้ถือครองตำแหน่งเสมอไปใช่ไหม เหมือนกับการประกวด มันอ้างถึงบริษัทผลิตจริง ๆ ดังนั้นตอนนี้ เอ็ม จี ไอ จะสามารถมีสิทธิ์ในการผลิต Miss Universe Thailand ได้ นั่นคือเหตุผล ที่มันค่อนข้างพิเศษ เพราะในทางเทคนิค เอ็ม จี ไอ เป็นคู่แข่ง มันอาจจะทำให้สับสนเล็กน้อย แต่ความจริงก็คือ ว่าเป็นเวลาหลายปีที่มีบริษัทผลิตหลายแห่งที่ถือสิทธิ์ในการประกวดนานาชาติหลายรายการ เราเคยเห็นสิ่งนี้ในอดีตสำหรับบินิบนิงฟิลิปปินส์เป็นเวลาหลายปีที่บินิบนิงฟิลิปปินส์ถือสิทธิ์ในการประกวด Miss Universe Philippines ดังนั้นผู้ชนะจากนั้นจะไปที่ Miss Universe Philippines แต่พวกเขาก็ยังถือสิทธิ์ในการประกวดอย่าง Miss World Miss International และอื่นๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้น นี่ไม่ใช่สิ่ง ใหม่ ตอนนี้เมื่อพูดถึงความขัดแย้งทางผลประโยชน์และทำไมสถานการณ์นี้จึงแตกต่างจากอดีตเล็กน้อยคืออะไร ในอดีตจะมีบริษัทผลิตที่ใช่ถือสิทธิ์เหล่านี้ในหลายองค์กร แต่บริษัทผลิตนั้นไม่ใช่คู่แข่งของคุณ บริษัทผลิตนั้นจ่ายเงินให้องค์กรอื่น ๆ เพื่อสิทธิ์แฟรนไชส์ในการประกวดเหล่านั้น มันไม่เหมือนกับคนที่อยู่บนสุด ดังนั้นจุดที่ฉันจะบอกว่ามีความแตกต่าง และสิ่งที่น่าสนใจที่นี่คือการอนุญาตให้สิ่งนี้ดำเนินต่อไปฉันคิดว่าเพราะ เอ็น ดับเบิลยู ที ยังคงเป็นคู่แข่งอยู่ และมีข้อมูลที่เป็นกรรมสิทธิ์เสมอ ตอนนี้แน่นอนว่าคุณจะต้องเซ็นสัญญา และข้อตกลงไม่เปิดเผยข้อมูล และมีข้อกำหนดที่ควรจะปกป้อง Miss Universe จากใครก็ตามที่เข้ามา และขโมยความรู้เบื้องหลังขององค์กรเพื่อประโยชน์หรือขโมยลูกค้า เช่น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มักพบในสัญญา แต่จะหมายความว่าผู้คนจะต้องยึดมั่นตามสิ่งเหล่านี้เสมอไปหรือไม่ ไม่ ดังนั้นฉันคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่มากในแง่นั้น อีกด้านหนึ่งที่ผู้คนกังวลมากคือ Miss Grand International ซึ่งเป็นคู่แข่งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นของตัวเองจริง ๆ ที่ Miss Grand International ไม่มีคณะกรรมการตัดสินสำหรับการสัมภาษณ์และรอบสุดท้ายจริง ๆ มันชัดเจนมาก และพวกเขาก็โปร่งใสเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งฉันชื่นชมในความโปร่งใสนี้ มันเป็นอย่างที่มันเป็นคุณเทเรซาฉันคิดว่าชื่อของเธอคือ ใครคือ ประธาน ซี อี โอ อะไรสักอย่าง เธอมีบทบาทสำคัญในองค์กร และโดยปกติแล้วผู้ถือครองตำแหน่งที่กำลังจะออกไปพวกเขาจะนั่งอยู่ในสัมภาษณ์เหล่านั้น และโดยพื้นฐานแล้ว เอ ดับเบิลยู ที กำลังมีบทบาทสำคัญในการเลือกผู้ถือครองตำแหน่ง ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายคนจะเรียก Miss Grand International ว่าเป็นการแสดงทำอาหาร แต่ฉันเชื่อว่า ตราบใดที่เรามีความโปร่งใสเกี่ยวกับวิธีการที่ผู้ถือครองตำแหน่งเหล่านี้ถูกเลือก ก็เลือกผู้ถือครองตำแหน่งของคุณตามที่คุณต้องการได้เลย ความจริงก็คือว่าใครๆ ก็สามารถเริ่มต้นได้จริง ๆ องค์กรประกวดนางงาม ดังนั้นถ้าคุณไม่ชอบมัน และถ้าคุณต้องการทำในวิธีที่แตกต่างก็ทำในวิธีที่แตกต่างได้เลย นั่นคือสิ่งที่โนอาทำอย่างแท้จริง เขาสร้างองค์กรของตัวเอง และเลือกผู้ถือครองตำแหน่งตามที่เขาเห็นว่าเหมาะสม ตอนนี้ฉันเข้าใจความกังวลของผู้ชมการประกวดหลายคนว่า เขาจะเลือก Miss Universe คนต่อไปหรือไม่ ประเทศไทย แล้วไง ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้บทบาทของเขาในเรื่องนี้ และเขาจะเลือกดำเนินการองค์กรนี้อย่างไร และฉันรู้สึกว่านั่นเป็นความกังวลที่มีเหตุผลเพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของมัน สิ่งที่ทำให้องค์กรเหล่านี้แตกต่างกันมากคือวิธีที่พวกเขาเลือกผู้ถือครองตำแหน่ง และฉันชอบที่เรามีองค์กรประกวดนางงามที่แตกต่างกัน ฉันชอบที่แต่ละองค์กรมีเอกลักษณ์ของตัวเองมีสิ่งที่แตกต่างให้เสนอ และมองหาผู้ถือครองตำแหน่งที่แตกต่างกัน ใช่ฉันเชื่อว่าการแข่งขันทำให้เกิดความเป็นเลิศ และฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่มีองค์กร และตัวเลือกหลายอย่างสำหรับผู้เข้าแข่งขัน แต่มันก็น่ากังวลเล็กน้อย ใช่ไหม และคุณก็แค่ภาวนา และหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ Miss Grand International จะไม่ส่งผลกระทบต่อองค์กร Miss Universe Thailand ตอนนี้เราต้องกลับไปดูคำพูดบางอย่างของเขาที่ได้กล่าวไว้ เพราะนี่คือจุดที่ฉันรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นจริง ๆ และฉันไม่อยากให้พวกคุณแปลกใจกับเรื่องนี้ แต่นี่คือสิ่งที่ฉันได้เห็นในวงการประกวดโดยทั่วไป แม้แต่ตอนที่ ฉันแข่งขันที่ Miss Montana ยู เอส เอ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ฉันก็เห็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้ว และนั่นคือตอนที่ฉันตระหนักว่าสื่อสังคมออนไลน์ จะมีความสำคัญมากแค่ไหนสำหรับวงการประกวดในอนาคต และนั่นคือเหตุผลที่ฉันเริ่มทุ่มเทตัวเองจริงจังด้วยความรู้ที่ฉันมีในตอนนั้น เพื่อพัฒนาสื่อสังคมออนไลน์ของฉัน เพื่อที่ว่าเมื่อกรรมการเห็นมันจะสะท้อนในแง่บวกต่อฉัน ฉันสามารถรับประกันได้ว่าทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่ฉันแข่งขันในตอนนั้นมันถูกจัดเตรียมอย่างดีมากสำหรับกรรมการเพราะนั่นคือตอนที่พวกเขาเริ่มขอหน้าโซเชียลมีเดียของเรา และฉันมีความรู้สึกว่าถ้าพวกเขาขอกรรมการก็คงจะได้เห็นมัน แต่ลองฟังความคิดเห็นของ เอ็น ดับเบิลยู ที่นี่ เขากล่าวว่าเราก็ยังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือเราจะต้องก้าวเข้าสู่ยุคที่เราจะต้องแข่งขันในธุรกิจสังคม สื่อสังคมออนไลน์ ในแง่บวกมากมาย เพราะว่าเงินจากเครือข่ายสังคม และธุรกิจการค้าขายสินค้านั้น เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับทุกองค์กรในโลกนี้ในปัจจุบัน ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ฉันคิดว่ากำลังจะเกิดขึ้น ส่วนสำคัญของ Miss Grand International และการชนะการประกวดนั้นคือการพิสูจน์ว่ารู้ว่าอะไร ว่าคุณเป็นที่นิยมในประเทศของคุณเขาใส่ใจเกี่ยวกับการติดตามของแฟนๆของคุณทางออนไลน์ที่เข้ามาในประเทศ นั่นคือเหตุผลที่ผู้ชนะของเรามีผู้ติดตามจำนวนมากอยู่แล้ว คุณรู้ไหม พวกเขามีผู้ติดตามหลายแสนถึงแม้กระทั่งล้านคนก่อนที่จะเข้าร่วม เอ็ม เอส Grand International และคุณสามารถบอกได้ว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอในสัมภาษณ์ของพวกเขา นั่นเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่โนอากำลังมองหา และเขาก็โปร่งใสมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่คือสิ่งที่เขาให้คุณค่า เพราะเขารู้และเข้าใจว่าการมีผู้ติดตามจำนวนมากสามารถสร้างยอดขายสินค้าได้ ซึ่งพวกเขาทำได้ เราเห็นสิ่งนี้ในการตลาดของคนดัง และผู้มีอิทธิพล เขาไม่ได้ผิดในเรื่องนี้แต่ ฉันรู้สึกว่าข้อเสียคือการประกวดนางงามไม่ใช่เรื่องของการผลักดันสินค้าและยอดขายแบบนั้น ไม่ใช่ คุณรู้ไหมนี่คือแนวคิดดั้งเดิม และใช่มันได้พัฒนามาตลอดหลายปี แต่สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับการประกวดนางงามเสมอคือ และนี่ไม่ใช่คำพูดจากฉัน ฉันเห็นมันในสารคดีของฮูลูคือการประกวดนางงามทำให้การเข้าถึงชื่อเสียงเป็นประชาธิปไตย และฉันชอบสิ่งนั้น ฉันชอบที่ผู้หญิงจากทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนถ้าคุณทำงานหนักจริง ๆ และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการเป็นผู้ถือครองตำแหน่งคุณก็สามารถชนะได้ ฉันไม่ชอบแนวคิดที่ว่าโซเชียลมีเดียมีบทบาทใหญ่ในการเลือกผู้ถือครองตำแหน่ง ฉันคิดว่าคุณสามารถทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งได้ คุณอาจจะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของการให้คะแนนก็ได้ถ้าคุณต้องการ เพราะตอนนี้หนึ่งในบทบาทของการเป็นผู้ถือครองตำแหน่งคือการจัดการบัญชีโซเชียลมีเดียของตัวเองในแบบที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร ฉันรู้สึกว่ามันสามารถพิจารณาได้แต่ฉันไม่คิดว่านี่ควรจะเป็นปัจจัยหลัก โดยเฉพาะถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นในวงการประกวดคุณอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนควรมีโอกาสที่ยุติธรรมในการคว้ามงกุฎนั้นแม้ว่าเธอจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรือแม้ว่าเป้าหมายของเธอจะไม่ใช่การเป็นผู้มีอิทธิพลในโซเชียลมีเดียก็ตาม การประกวดยังคงควรเป็นสิ่งที่เหมาะกับคุณ นั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวของฉัน ถ้านั่นคือวิธีที่ Grand International ต้องการทำให้ตัวเองแตกต่างจากการประกวดอื่นๆ ก็ทำไปเลย แต่ฉันชอบแนวคิดที่ว่าองค์กร Miss Universe ยังคงอยู่ในเส้นทางของตัวเอง และไม่ใช่การเลือกผู้ชนะของคุณจากสิ่งนั้น หรือไม่ให้สิ่งนั้นเป็นองค์ประกอบหลักในการให้คะแนน แต่เหมือนที่ฉันบอกฉันเห็นสัญญาณนี้มาหลายปีแล้ว และนี่คือสิ่งที่ฉันได้แบ่งปันกับลูกค้าที่ฉันสอนมาหลายปีแล้ว ฉันบอกพวกเขาให้เตรียมตัวและพร้อมสำหรับสิ่งนี้ โดยเฉพาะถ้าพวกเขาต้องการแข่งขันในองค์กรระดับนานาชาติขนาดใหญ่ใดฮ่าฮะ ตอนนี้เราต้องการพูดถึงข้อดีบางประการที่นี่ ตอนนี้วัดเป็นที่รู้จักในด้านการนำเสนอ และการผลิตที่ยอดเยี่ยมของเขา ดังนั้นฉันไม่คิดว่าเราจะมีปัญหาใดฮ่าฮะกับเรื่องนี้สำหรับ Miss Universe Thailand ฉันไม่คิดว่าเราจะเห็นการลดลง ฉันหมายถึงดูที่งานแถลงข่าวดูที่นักเต้น เราจะไม่เห็นการลดลงในด้านการผลิต ไม่เลย และฉันไม่คิดว่าเราจะเห็นการลดลงใดๆในปีที่เธอครองตำแหน่ง ไปดูตอนที่ฉันเปรียบเทียบการครองตำแหน่งของการประกวดนานาชาติใหญ่ๆเหล่านี้ จักรวาลโลก Grand International Earth International Supernational ไปดูตอนนั้น เพราะคุณจะเห็นสิ่งที่ฉันพูดถึง เอ็น ดับเบิลยู โอ ที มอบประสบการณ์ ระดับแพลตินัมให้กับผู้ชนะของเขา และไม่ใช่แค่ผู้ชนะของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงท็อปสิบและท็อปห้าด้วย ดังนั้นฉันคิดว่า Miss Universe Thailand จะเตรียมตัวอย่างเต็มที่ เธอจะมีช่วงเวลาที่ดีมาก แต่ประเภทของผู้ถือครองตำแหน่งที่พวกเขากำลังมองหา อาจจะแตกต่างออกไปจริงฮ่าฮะความคิดอื่นๆของฉันสำหรับใครก็ตามที่ตกใจกับทั้งหมดนี้ ฉันคิดจริงๆว่าสำหรับณวัฒน์เพราะเขาเป็นนักธุรกิจถ้ามันทำเงินได้มันก็สมเหตุสมผล ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็น หรือความคิดใดๆที่เขา และแอนหรือใครก็ตามในจักรวาลได้โยนไปมาใส่กัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันคิดว่ามันเป็นแนวคิดที่ว่าไม่มีข่าวร้ายสำหรับสื่อ ดังนั้นมันเหมือนกับว่าผู้คนสงสัยว่าเขาจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Miss Universe ได้อย่างไร แต่แล้วก็ไปทำสิ่งนี้ และมันก็เหมือนกับว่าเพราะเขาคิดว่ามันจะทำเงินได้ ฉันหมายถึงง่ายฮ่าฮะตอนนี้ฉันอยากจะให้ความคิดเห็นสักสองสามข้อเกี่ยวกับด้านธุรกิจและการเงินของเรื่องนี้ ดังนั้นจำไว้ว่าคุณแอนซื้อองค์กร Miss Universe จาก เอ็ม จี ประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ฉันไม่รู้แน่ชัดว่าเอกสารถูกเซ็นเมื่อไหร่ แต่มีรายงานว่าเธอซื้อ ในราคาประมาณ สิบหก ล้านดอลลาร์ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของฉันในฐานะผู้เข้าประกวด และดูการประกวดมาตลอดหลายปี ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อการขายนั้นเสร็จสมบูรณ์ สิบหก ล้านดอลลาร์นั้น เป็นการประเมินค่าบริษัทที่สูงเกินไป เหตุผลที่ฉันรู้สึกเช่นนี้ก็เพราะว่าในเวลานั้นใน เอ็ม จี เมื่อพวกเขาเข้ามาพวกเขากำลังผลิต Miss Universe และ Miss ยู เอส เอ ดังนั้นพวกเขาเริ่มการผลิตเหล่านี้เริ่มต้นในปี สองพันสิบห้า กับการประกวด Miss ยู เอส เอ และต่อมาคือการประกวด Miss Universe และอื่นๆต่อไป ฉันมีปีที่ยอดเยี่ยมมากกับ ไอ เอ็ม จี พวกเขาทำงานได้ดีมาก เรามีรันเวย์ที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ยาวถึง เจ็ดสิบห้า ฟุต รอบชิงชนะเลิศของเราอยู่ในโคลิเซียม มันเกือบจะขายหมดแล้ว ถ้าไม่ขายหมดฉันหมายถึงมันบ้ามากที่ได้แข่งขันที่นั่น มันเต็มไปด้วยผู้คน มันเหมือนกับความฝันที่สมบูรณ์แบบประสบการณ์ที่น่าทึ่ง แล้วในปี สองพันสิบเก้า ฉันได้เข้าร่วม Miss ยู เอส เอ และรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นการลดระดับครั้งใหญ่ ที่ต้องไปที่รีโน และการย่อขนาดสถานที่จัดงาน และในตอนนั้นสถานที่จัดงานยังคงสามารถเต็มได้ ดูเหมือนว่าจะขายหมดแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อฉันเดินเข้าไปในงานประกวดนั้น พวกเขามีงานเลี้ยงค็อกเทลก่อนการแสดง และทุกคนก็อยู่ที่นั่นพูดคุยกัน และฉันจะไม่มีวันลืม ฉันจำไม่ได้ว่าใครแต่ฉันจะไม่มีวันลืม ที่มีคนบอกว่า เอ็ม จี กำลังมองหาที่จะขาย Miss ยู เอส เอ และ Miss Universe แล้วก็ มันทำให้ฉันเข้าใจว่า นั่นอธิบายถึงการลดระดับครั้งใหญ่ ในแง่ของการผลิตและประสบการณ์สำหรับผู้ถือครองตำแหน่งเมื่อเปรียบเทียบระหว่างชรีพอร์ตกับรีโน ฉันหมายถึงมันเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนมาก จากนั้นฉันก็ไปงาน Miss Universe ในปีนั้นด้วย ซึ่งจัดขึ้นที่แอตแลนตาจอร์เจียที่สตูดิโอเทเลอร์แพอีฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นการลดระดับครั้งใหญ่ จากการผลิตในประเทศไทย เมื่อเทียบกับการผลิตที่แอตแลนตา มันยังคงสวยงามและน่ารักอยู่ไหม ใช่แน่นอนว่ามันยังคงสวยงาม แต่ถ้าฉันมองจริง ๆ มันดูเหมือนว่าพวกเขาใช้จ่ายน้อยลงอย่างมาก ในตอนนี้ นอกจากนี้ โปรดจำไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบ เป็นครั้งแรกที่พวกเขาประกาศว่า Crystal Stewart จะเป็นประธานของ Miss ยู เอส เอ นั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่า Crystal Stewart ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ให้กับองค์กร Miss Universe ดังนั้นพวกเขากำลังเพิ่มกำไรอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันก็ลดต้นทุนการผลิตของการประกวด Miss ยู เอส เอ ลงด้วย และฉันก็คิดว่านี่มัน สมเหตุสมผล มาก พวกเขากำลังเตรียมองค์กรนี้เพื่อการขายจริง ๆ พวกเขากำลังพยายาม ในความเห็นของฉันจากมุมมองภายนอก เมื่อมองเข้าไปฉันคิดว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำคือทำให้รายงานการเงินของพวกเขาดูน่าสนใจมากขึ้น ดังนั้นให้ฉันให้คำตอบที่มีสัญลักษณ์สูงแก่คุณ ลองจินตนาการว่าคุณลงทุน ห้า ล้านดอลลาร์ในการผลิตการประกวด และการประกวดนั้นทำให้คุณได้เงิน สิบ ล้านดอลลาร์ แต่ในที่สุดแล้วคุณยังคงต้องหักเงินที่คุณใส่เข้าไปในโชว์นั้นออกไป ดังนั้น สิบ ล้านลบด้วย ห้า ล้านคือ ห้า ล้านดอลลาร์ ดังนั้นคุณกำลังได้กำไรสุทธิ ห้า ล้านดอลลาร์ที่นี่ใช่ไหม ไม่เลวเลยสำหรับวันหนึ่ง แต่ตอนนี้สมมติว่าคุณต้องการเตรียมตัวเพื่อขาย และคุณต้องการทำให้ดูเหมือนว่าบริษัทของคุณมีกำไรมากกว่าที่เป็นจริง ดังนั้นคุณจะทำได้ เพียงสองวิธีเท่านั้น คุณจะเพิ่มยอดขายหรือยอดขายบริการขึ้นอยู่กับว่าคุณทำธุรกิจประเภทไหน หรือคุณจะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นใดๆ ดังนั้นมันจะดูเหมือนว่าคุณทำเงินได้มากกว่าปกติเล็กน้อย ตัวอย่างของเรื่องนี้ก็คือ สมมติว่าแทนที่จะลงทุน ห้า ล้านดอลลาร์ใน production ที่ยังไม่เห็น ตอนนี้คุณจะลงทุนเพียง สอง ล้านดอลลาร์ คุณจะลดค่าใช้จ่ายอย่างมากจริงๆ คุณจะใช้ทีมงานที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อที่ว่าในที่สุดแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะทำเงินได้ สิบ ล้านดอลลาร์จากการแสดงของคุณ โอเคในเวลานั้นคุณทำเงินได้ สิบ ล้านดอลลาร์ สิบ ล้านดอลลาร์ลบด้วย การลงทุนล่วงหน้า สอง ล้านดอลลาร์คือ แปด ล้านดอลลาร์ และนั่นคือสิ่งที่คุณจะเห็นในงบการเงินของคุณ และถ้าคุณมองจากมุมมองปีต่อปี คุณสามารถทำให้บริษัทของคุณดูประสบความสำเร็จได้จริงๆ คุณรู้ไหมถ้าคุณลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ แม้ว่าการแสดงของคุณจะไม่ได้สร้างรายได้เพิ่มขึ้นจริงๆ เช่นไม่มีแหล่งรายได้ใหม่ ในแผนธุรกิจของคุณ และเมื่อฉันดูสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ทั้งหมดนี้นั่นคือมุมมองจากคนนอกของฉัน เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ไอ เอ็ม จี นี่คือเหตุผลที่ฉันรู้สึกว่าแอนจ่ายเงินเกินไปสำหรับองค์กรนี้ และฉันรู้สึกฉันรู้สึกฉันไม่ได้ทำงานที่นั่น ความรู้สึกของฉันคือแอนและทีมของเธอเข้ามา และพวกเขาเริ่มตระหนักว่ามันจะต้องใช้เงินมากขึ้นแค่ไหนในการจัดการประกวดเหล่านี้และรักษารายได้ และฉันคิดว่าแอนตระหนักว่าโอ้พระเจ้าถ้าเราคำนวณทั้งหมด มันจะใช้เวลานานกว่าที่ฉันคิดในการคืนทุน การลงทุน สิบหก ล้านดอลลาร์ของฉัน นี่จะใช้เวลานานเพราะเธอตระหนักว่าไม่เพียงแต่ฉันใส่เงิน สิบหก ล้านดอลลาร์เข้าไปแต่ตอนนี้ฉันยังมีการผลิตทั้งหมดฉันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด และฉันต้องการลดระยะเวลานั้นเพื่อให้ได้เงินลงทุนเริ่มต้นกลับคืนมา ดังนั้น ฉันคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา คือพวกเขาได้ให้ความสำคัญกับรายได้ระยะสั้น มากกว่าความสำเร็จในระยะยาว อีกสิ่งหนึ่งที่ควรสังเกตคือสิ่งที่เราเพิ่งเห็นในประเทศไทยก็เกิดขึ้นในอินเดียเช่นกัน มันก็เกิดขึ้นในอินโดนีเซีย เช่นกัน เรามีบริษัทผลิตที่มีมายาวนานที่สูญเสียสิทธิแฟรนไชส์และถูกมอบให้กับคนใหม่ สิ่งที่ฉันเชื่อคือพวกเขาเปิดรับการประมูลใหม่ จากคนใหม่ จริงๆ และเราก็เห็นตัวอย่างของสิ่งนี้ เมื่อพวกเขาได้ดำเนินการใน หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศที่ Miss Universe ตอนนี้ ในช่วงที่สูงสุด ก่อนหน้านี้ มี หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศที่เข้าร่วมแข่งขัน และได้รับสิทธิแฟรนไชส์เหล่านี้ ก่อนหน้านั้น มีเพียงประมาณ เก้าสิบ ประเทศเท่านั้นที่เคยเข้าร่วมแข่งขัน ใน Miss Universe ในเวลาเดียวกัน ดังนั้น ฉันรู้สึกว่าทันใดนั้นพวกเขาก็คิดว่า เราจะทำเงินเพิ่มได้อย่างไร เราจะอนุญาตให้ผู้อำนวยการระดับชาติหลายคนจัดการประกวดเหล่านี้ และฉันคิดว่าเพราะเหตุนี้ พวกเขาจึงได้ลดขั้นตอนการตรวจสอบผู้อำนวยการระดับชาติลงจริง ๆ ด้วยแนวคิดที่ว่าเราจะรับผู้อำนวยการเหล่านี้ทั้งหมดเข้ามา เราจะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ทั้งหมดนี้ใช่ไหม เพราะเราเห็นการเพิ่มขึ้นของประเทศใหม่ๆประมาณ สี่สิบ ประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันใน Miss Universe นั่นจะเป็นการเติบโตที่มหาศาล ฉันคิดว่าสำหรับคุณรู้ไหมสำหรับบริษัทใด ๆ ที่มีขนาดเท่ากับ Miss Universe นั่นก็เหมือนกับการเปิดร้านใหม่ สี่สิบ ร้านสำหรับแบรนด์หนึ่งใช่ไหม เมื่อก่อนหน้านั้น คุณอาจจะเปิดแค่ สอง หรือ สาม ร้านต่อปี ใช่ไหม คุณจะไปจาก สอง หรือ สาม ไปเป็น สี่สิบ ฉันหมายถึงนั่นเป็นการก้าวกระโดดที่ใหญ่มากๆ และฉันรู้สึกว่า เพราะพวกเขาสามารถทำให้มี หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศภายในระยะเวลาหนึ่งปี พวกเขาจึงลดขั้นตอนการตรวจสอบลง และฉันเชื่อว่าตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของเรื่องนี้ และยังมีอีกมากมายคือดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Miss ยู เอส เอ พวกเขารับข้อเสนอที่สูงที่สุดสำหรับองค์กรนั้น พวกเขามอบองค์กรนี้ให้กับคนที่ไม่เคย ผลิตรายการในระดับนี้มาก่อน และจากนั้นเราก็ได้เห็นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การลาออกของ Miss Teen ยู เอส เอ และ Miss ยู เอส เอ และตอนนี้เรายังไม่เห็น Miss Teen ยู เอส เอ หรือ Miss ยู เอส เอ ที่เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ ฉันหมายถึงมีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มากมายเกิดขึ้น และมันไม่ใช่เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ดีสำหรับองค์กร และฉันรู้สึกว่าเป็นเพราะกระบวนการตรวจสอบถูกลดขั้นตอนลง และฉันบอกคุณมันกำลังเกิดขึ้นในประเทศอื่น ๆ เพราะฉันกำลังฟังพวกคุณทุกคน ฉันกำลังฟังข้อความของพวกคุณ ฉันได้รับข้อความจากผู้เข้าประกวดที่บอกฉันเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ไม่ดีของพวกเขาในงานประกวดระดับชาติ และความแตกต่างระหว่างการประกวดในตอนนี้และเมื่อก่อน พวกเขาเคยประกวดกับบริษัทผลิตอื่น ๆ ในอดีต ฉันก็รู้สึกว่าแอนรับข้อเสนอให้ราอูลเข้ามาถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขององค์กร Miss Universe นั้นมีเหตุผลมากสำหรับตำแหน่งของแอนด้วย แอนคิดว่าฉันจะทำเงินคืนทั้งหมดนี้ได้อย่างไร แอนได้ขายหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในราคา ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ อีกครั้งหนึ่งฉันคิดว่า การประเมินค่าบริษัท เกินจริง ในสภาพปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าไม่มีศักยภาพ แต่ในสภาพปัจจุบัน และตอนนี้ฉันรู้สึกว่า เพราะทุกคนกำลังใส่เงินทั้งหมดนี้เข้าไปพวกเขาก็คิดว่าฉันจะได้เงินคืนได้อย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามหารายได้ระยะสั้น และสิ่งที่พวกเขาพยายามผลักดันจริง ๆ คือผลิตภัณฑ์ และเหตุผลที่ฉันคิดว่า ดับเบิลยู ที น่าสนใจมากสำหรับองค์กร Miss Universe ก็เพราะว่า ดับเบิลยู ที ทำแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว ณวัฒน์นำผู้เข้าแข่งขันของเขามาไว้ในมือของเขา ชุดว่ายน้ำ เขาให้พวกเธอทำการตลาดผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง และเขามักจะมองหาผู้ที่เป็นโฆษกเสมอ และเขามักจะถามสาวๆในการสัมภาษณ์ว่าคุณจะทำให้ฉันได้เงินมากขึ้นได้อย่างไร คุณจะทำให้มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลมีรายได้มากขึ้นได้อย่างไร นั่นคือแรงผลักดันของเขา และเขาเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมา ดังนั้นฉันก็คิดว่าแอนก็กำลังมองเรื่องนี้ และคิดว่าเดี๋ยวก่อน นี่คือไอเดียของเราสำหรับการสร้างรายได้เพิ่มเช่นกัน เราต้องการไปในเส้นทางของผลิตภัณฑ์ เราต้องการทำให้ผู้เข้าประกวด และผู้ถือครองตำแหน่งเหล่านี้ กลายเป็นทูตแบรนด์ขนาดย่อมของทุกผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการขาย เราต้องการให้ทุกคนขายขายขายผลิตภัณฑ์ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะสนใจ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรในเรื่องนี้ โดยการมุ่งเน้นไปที่ผู้หญิงที่มีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียมากที่สุด มันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล และสอดคล้องกัน นอกจากนี้ ถ้าคุณฟังตอนที่ฉันไปเปิดสำนักงาน Miss Universe ราอูลก็พูดถึงเรื่องนี้ เป้าหมายของ Miss Universe คือการเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ณวัฒน์ได้ทำสิ่งนี้ไปแล้ว เอ็ม จี ไอ ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยแล้ว สิ่งนี้เกิดขึ้นในปีนี้ ดังนั้นในหัวของฉันฉันคิดว่าพวกเขาอาจจะจินตนาการถึง เรามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เขาได้ดำเนินการสำเร็จแล้วทั้งหมดนี้ ถ้าคุณดูเขากำลังนำเข้าชมออนไลน์มากขึ้นสำหรับ Miss Grand International มีบางครั้งที่ Miss Grand International มีผู้ติดตามมากกว่า Miss Universe ฉันหมายถึงพวกเขาเหมือนจะสูสีกันในแง่ของโซเชียลมีเดียซึ่งน่าประทับใจมาก ถ้าคุณดูประวัติศาสตร์ เจ็ดสิบสี่ ปีเทียบกับประวัติศาสตร์ประมาณทศวรรษเดียว นั่นน่าประทับใจในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ ความรู้สึกของฉัน บอกว่าพวกเขาต้องการเรียนรู้จากณวัฒน์แต่พวกเขาต้องการเห็นเขาดำเนินการตามแนวคิดของแพลตฟอร์ม และผลิตภัณฑ์ การประกวดที่ Miss Universe Thailand พวกเขาต้องการเห็นว่าเขาทำอย่างไร ดังนั้นเขาจึงเหมือนเป็นการวิจัยตลาดที่นี่ และสิ่งที่ดีคือไม่เพียงแต่เขาจ่ายเงินให้พวกเขาสำหรับสิทธิ์แฟรนไชส์เขายังเป็นผู้รับผิดชอบในการผลิตด้วย ดังนั้นในแง่นั้นพวกเขาก็ได้เงินโดยไม่ต้องลงทุน และในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะเป็นแบบว่ามาดูกันว่าเขาทำอะไรอยู่ และเราสามารถนำโมเดลนี้ไปใช้ได้ไหม นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด เราสามารถนำโมเดลที่เขานำไปใช้ในประเทศไทย และนำไปใช้กับการประกวดระดับชาติอื่น ๆ ได้ไหม ฉันคิดว่าพวกเขามีไอเดียที่จะขายสินค้าแต่สินค้าที่พวกเขาขายอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูง เรากำลังพูดถึงความงามและแฟชั่น ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ยากมากที่จะเจาะเข้าไป และยังมีอุปสรรคในการเข้าสู่ตลาด ในแต่ละประเทศที่เรากำลังพูดถึง ผลิตภัณฑ์ความงามคุณต้องสามารถขายผลิตภัณฑ์ความงามเหล่านี้ได้อย่างถูกกฎหมาย และทุกประเทศมีกฎหมายมากมายเกี่ยวกับการขายเครื่องสำอาง และสิ่งที่คุณได้รับอนุญาตให้ขาย ในประเทศเฉพาะเหล่านี้ ดังนั้นฉันรู้สึกว่าพวกเขากำลังเจออุปสรรคที่พวกเขาคิดว่า โอเค เราต้องการขายสินค้านี้ ในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูง เราจะผลิตสินค้านี้บนอาลีบาบาเพื่อให้เราสามารถทำกำไรได้มากมายใช่ไหม มันดูมีเหตุผลในหัวของคุณ แต่ปัญหาคือฉันคิดว่าผู้บริโภคไม่โง่ และฉันยังไม่เคยเห็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงามคนไหนรีวิวสินค้าพวกนี้เลย ฉันรู้สึกว่าเพราะสินค้าพวกนี้มาจากอาลีบาบา ถ้าอินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้าพวกนี้พวกเขาจะวิจารณ์อย่างหนักแน่นอน และนั่นจะไม่ดีต่อธุรกิจ เมื่อฉันเห็นพวกเขาเปิดตัวสินค้า และเห็นว่าสินค้าพวกนี้มีขายบนอาลีบาบาในราคาแค่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์อย่างเช่นลิปกลอส แต่พวกเขากลับขายลิปกลอสในราคาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ใช่ไหม ดังนั้นพวกเขาก็ทำแบบนี้ไปทั่วทุกที่ในตอนนี้ และฉันก็คิดว่าทำไมคนถึงจะซื้อจากคุณในเมื่อพวกเขาสามารถซื้อของเดียวกันได้ในราคาแค่ประมาณ สอง ดอลลาร์บนอาลีบาบา และฉันรู้สึกว่านั่นไม่ใช่วิธีที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมเครื่องสำอางในตอนนี้ส่วนตัวแล้วนั่นคือความคิดเห็นของฉัน ดังนั้นฉันรู้สึกว่าพวกเขามีไอเดียสำหรับสินค้า และเมื่อพวกเขาตัดสินใจทำพวกเขาก็รู้ว่าอุ้ยมีอะไรมากกว่าที่คิดไว้เยอะ อุปสรรคในการเข้ามามากกว่าที่เราคิดไว้ แต่ตอนนี้มีอะไรที่ทำอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าไม่มีอะไรที่ทำอยู่มันก็เป็นไปได้ ดังนั้นมาทำงานกับสิ่งที่ไม่มีเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกันอย่างแท้จริง แต่ฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าต่อไปนี้ นี่คือก้าวแรกของเขาในการเข้ามาในวงการนี้ ฉันจะไม่ตกใจเลยถ้าเขาเข้าควบคุมองค์กรระดับชาติอื่นๆ เพื่อเพิ่มรายได้ของเขา และฉันก็จะไม่แปลกใจเลยถ้า ราอูลและแอนตัดสินใจ ขายหุ้นของพวกเขาใน Miss Universe และให้นวัดซื้อไป ฉันจะไม่ตกใจเลย ไม่ได้บอกว่านั่นคือสิ่งที่คนพูดกันเลยนะ ฉันแค่พูดว่าเมื่อคุณเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในธุรกิจคุณก็จะคิดว่าใช่ฉันเห็นด้วย มันมีเหตุผล ดังนั้นนี่คือความคิดของฉันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และมีอีกมากมาย แน่นอนว่าฉันจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปและ อัปเดตให้คุณทราบ ฉันก็ตื่นเต้นที่จะได้ดู Miss Universe Thailand ด้วย เพราะผู้เข้าประกวดของพวกเขามักจะน่าทึ่งและยอดเยี่ยมเสมอ มันจะเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างแต่ฉันก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็น ดังนั้นคอยติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมมากมาย และบอกฉันว่าคุณอยากเห็นอะไรในช่องต่อไป